นะวันนี้พี่เชษไม่มา
ป้ามาเดินตลาดค่ะ มาเดินตลาดตอนเช้าค่ะ ไม้เท่าไหร่ลูก
สิบบาทจ้า
หนูเอาปลาดุกตัวหนึ่งนะ เนี่ยเนี่ยปลาดุก เยอะเลยค่ะนี่อะไรอ่ะ
หมูหมูใส่พริก ไม่มีสีมีวันของพี่
เออดูน่าอร่อยเนาะเนี่ย
ใครอ่ะ
ไม้เท่าไหร่ลูก
ไม้ละสิบบาทจ้า
สิบบาทเอาสองไม้
อันนั้นจะออกรสชาติเผ็ดหน่อยนะคะ
อืมป้าป้า
ถ้าเป็นด้านนี้จะไม่เผ็ด
ป้าเอานี่ หนูมีลาบไก่ไหม
ไม่มีมีแต่ลาบปลาดุกอย่างเดียวจ้ะ
นี่อะไรอ่ะ
ปลาทูปลาร้าจ้า
โอ้ยน้ำพริกปลาร้าของชอบ
อันนี้สิบห้าบาท
อืม เยอะเลยค่ะ ไอ้นี่ค่ะ ขนมจีบค่ะ คนขายคนสวยด้วย ป้ามาเดินตลาดลูก เอาเจ้านี้ก่อน เดี๋ยวนะป้าเอาสองอัน กี่อย่างแล้ว
อันนี้สามอย่าง
ปลาส้ม วันนั้นป้าซื้อปลาแล้วเนาะ
อันนี้เอาไปแล้ว
นี่น้ำพริกอะไรลูก
ปลาร้าจ้ะ เจียวปลาร้าอันนี้ปลาทูปลาร้า
เดี๋ยวนะ นี่อะไร
ลาบปลาดุกจ้ะ
เอาหน้าปลาดุกป้าไม่เอา เดี๋ยวนะเอาอะไรดีเอ่ยเอาอะไรกิน เอาอะไรกินดีบอกมา มีน้ำพริกปลาร้ามีแกงหน่อไม้ น้ำพริกปลาดุก ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุก
ปลาส้มทอด
ปลาส้มทอด
ปลานิลทอด เอาไหม นี่ของชอบ โอเค